พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่เปิดให้บริการวันแรกสำหรับการฉีดวัคซีนพระราชทานในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการผู้มีรายได้น้อยและชุมชนโดยรอบจำนวน 6,400 รายเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 64 พรรษา 4 กรกฎาคม 2564 ณ โทรคมนาคมแห่งชาติโดยศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้การต้อนรับทั้งนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รับวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มล็อตแรก 1 ล้านโดสจากประเทศจีนและดำเนินการส่งตรวจสอบคุณภาพโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนกระจายสู่โรงพยาบาลต่างๆโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นตัวแทนของรัฐบาลประเทศไทยในการดำเนินการประสานติดต่อและนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์มจากจีนเข้ามาเพื่อสนับสนุนการทำงานของภาครัฐให้ใช้สำหรับองค์กรนิติบุคคลและหน่วยงานเป็นผู้สนับสนุนค่าวัคซีนให้กับบุคคลต่างๆให้ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายกำหนดอัตราค่าวัคซีนอยู่ที่ 888 บาทต่อโดสผมธิดา พิทยานนท์รายงานค่ะ